สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็จะลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกาบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางเลขอ่าเด่นล่างของหลวงปู่ชัยเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นเน้นๆของหลวงปู่ชัยนี่เขาเขาดีได้พี่น้องสองคู่เนี่ยเนาะจ้าพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นบอกว่าหกกับสามมาโตว่าซั่นอ่ะมักตัวใดก็จวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะอันนี้คือสูตรล่างสูตรนี้เขาดีของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะของหลวงปู่ชัยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางล่างหนุ่มหน้าหว่าวาสันเพิ่นบอกว่าเด่นเก้าเด้อพี่น้องอ่าหนุ่มหน้าว่าเด่นเก้าวาสันจ้าเด่นเก้าล่องศูนย์เนาะจ้าเพิ่นบอกว่าสามเก้าสี่เก้าและห้าเก้ามักเก้าหยังกระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางเด่นล่างหนุ่มนาว่าเนาะค่ะ อ่ะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใดกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขใหญ่วสันพี่น้องสิบหกเมษาแนวทางของ แอดแมมเนาะค่ะสามสองแปดวสันพี่น้องค่ะมักตัวใดกระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ สามสองแปดวสันเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางดับล่างของแอสตางเนาะจ้าแอสตางเราบอกว่าดับล่างงวดนี้อยู่ที่เจ็ดวสันงวดที่แล้วดับแปดเอาอยู่ได้พี่น้องมาเก่าเก่าเนาะจ้ะงวดนี้ดับเจ็ดมาเบิ่งค่ะว่าจะดับเดินดีบ่เนาะค่ะแต่ว่าถ้าผู้ใดมักเจ็ดกับจวดจ้าได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางแนวทางเนาะค่ะเนาะเพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางอาจารย์ท่านใดก็จวดจ้าดกันมักแนวทางเพิ่นกะ เอ่อแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะพี่น้องแนวทางของเอสตางเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางอ่างวดนี้จากนนทบุรีไม่มีบนไม่มีล่างว่าสั่นการันตีได้ว่าสั่นนนทบุรีไม่มีบนไม่มีล่างเก้าว่าสั่นพี่น้องเก้าบ่มาบนมาล่างพะนะพี่น้องค่ะเพิ่นว่าเนาะอ่ะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ คันผู้ใดมักประหยัดงบเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าบ่มีเด้อ ดับเก้าบนเก้าล่างว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของนนทบุรีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเป็นแนวทางฐานแนวทางเทิงจะดับชนกับอาจารย์ชนะพลเนาะค่ะ เก้าดับชนอาจารย์ชนะพลเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางอ่าประกันประกันมาแน่นอนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเฉเฉพาะวิ่งเนาะพี่น้องงวดที่แล้ววิ่งเจ็ดบนนะจ๊ะวิ่งเจ็ดบนของแอดมุกเข่าเนาะค่ะเนาะออก เก้าศูนย์เจ็ดเนาะจ้ะงวดนี้วิ่งแปดบนว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะอ่ะมากระจวดจาดฟาดเปิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ จากแนวทางรับประกันวิ่งบนเนาะค่ะเนาะ เฉพาะให้เฉพาะวิ่งเด้อสูตรนี้ว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางใส่ซุมแพว่าซั่นแนวทางเด่นบนใส่ซุมแพคือกันเนาะจ้ะงวดที่แล้วให้แปดกับเก้ามาเก้าหลักร้อยเนาะจ้ะงวดนี้สองกับสามมาตัวว่าซั่นสิมาหลักใดกะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางใช้ชุมแพกะแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะ ใช้ชุมแพเดี๋ยวเพิ่นก็ทยอยทยอยออกมาให้เนาะจ้ะเลขเนาะ ใจเย็นๆจ้ะเพิ่นทยอยสูสูตรใดออกมาเดี๋ยวยายไผกะเอามาลงให้เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดปักเป็นแนวเป็นเอ่อ เอฟ ซี ของแอปเอ่ออาจารย์ชัยชุมแพเนาะจ้ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางล่างไทยว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้วเข้าเก้าเก้าเนาะจ้ะล่างไทยงวดนี้เพิ่นบอกว่าแปดหก แปดเจ็ด สี่หกและสี่เจ็ดจากแนวทางล่างไทยว่าซั่นเนาะค่ะเอามากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลเนาะค่ะ อ่ารัฐบาลว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า เพิ่นให้มาเนาะจ้าเลขกำลังวันงวดที่แล้วเข้าศูนย์เจ็ดของเพิ่นเด้พี่น้อง เลขเลขอ่าอันนี้เพิ่นเนาะค่ะมาเบิ่งค่ะว่างวดนี้เพิ่นให้มาเลขตารางเพิ่น เอ่อมีอยู่ที่ หนึ่งเจ็ด แปดเก้าเนาะจ้ะสามตัวเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งเอ่อเจ็ดแปดเก้า แปดหนึ่งเจ็ดเนาะจ้ะบาทที่นี่มาเบิ่งค่ะสองตัวเพิ่นมีอยู่ที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งแปดเจ็ดแปดและแปดเก้าเนาะค่ะอันนี้คือแนวทางของอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลเพิ่นมาสูตรนี้เนาะค่ะอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลเนาะพี่น้องเนาะเป็นเลขตารางเนาะค่ะเลขกำลังวันเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้มาสูตรเลขกำลังวันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสองตัวบนของแอดก่อนเนาะจ้ะงวดที่แล้วสองตัวเทิงหลุดเนาะค่ะเนาะหลุดไม่เข้าเนาะจ้ะงวดนี้มาตามต่อว่าอาจารย์ก่อนแอดก่อนเพิ่นสิให้เข้าบ่เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าแนวนี้แหละค่ะพี่น้อง เพิ่นให้มาเนาะจ้ะมีห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า หกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ และเจ็ดห้า สองตัวบนตรงแนวทางของอาจารย์ แอดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มากระจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางบนนอนมาเนาะจากของตีหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดเก้าศูนย์ว่าสั่นค่ะพี่น้อง จากแนวทางของเอ่อบนนอนมาของตีหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอันผู้ใดมักแนวทางตีหน่อยก็แคปหน้าจอจวดจาดเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทาง แนวทางล่างของแอดบุรินทร์ว่าสั่นพี่น้องคะงวดที่แล้วเขาเก่าๆได้พี่น้อง งวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้ะเพิ่นอยู่ที่หกเก้าและศูนย์หกเน้นๆพี่น้องหกเก้ากับศูนย์หกว่าสั่นคันให้มักมักอีหยังคันให้มักยายไพก็สิมักศูนย์หก เพราะว่าหยังวัดตีเพราะว่าเก้ายายไพดับเนาะค่ะพี่น้องเนาะอาว่าไปตามสูตรบ่แน่เด้ ดับอาจจะหลุดเพราะว่าดับมาหลายงวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดปักแตงโมเพิ่นเอามาจับให้แล้วเนาะพี่น้องสองตัวถึงเนาะค่ะ จับมาให้แล้วเนาะค่ะ มีอยู่ที่ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สามสอง สามหนึ่ง และสามศูนย์เนาะจ้ะจับมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องจากแนวทางของเลขบักแตงโมว่าสั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางฟาดเน้นๆว่าสั่นพี่น้อง ฟาดเน้นๆเม็ดเดียวคอรอจากแนวทางของเอื้อยหลาเนาะจ้ะเอื้อยหลาฟาดหามาเนาะค่ะสองหาตัวเดียวมักกระจวดว่าสั่นจากแนวทางของเอื้อยหลาเนาะ อ่ะว่าไปตามสูตรค่ะพี่น้องผู้ใดมักแนวทางเอื้อยหลากระจวดจาดฟาดบึมน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง แนวทางล่างมาละเด้อค่ะ ผู้ใดขอแนวทางล่างเนาะจ้ะเนาะล่างแอดวิรัตเนาะจ้ะงวดที่แล้วเพิ่นให้สองสูตรชนกัน อันนี้สูตรแรกมาก่อนเนาะพี่น้อง งวดที่แล้วให้เก้าเนาะจ้ะมาเก้าเก้าเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นให้หกหกล่างเนาะค่ะ จากแนวทางของแอดวิรัตเนาะจ้ะ ต่อไปเลยค่ะ มาเบิงสองตัวสิบหน่วยล่างสองตัวว่าสั่นสองตัวเพิ่นเนาะพี่น้องสิบหน่วยล่าง มาเบิงค่ะเพิ่นจับให้งวดที่แล้วเข้าเก้าเก้าเนาะจ้ะงวดนี้มาเบิงเพิ่นจับให้ตรงๆพี่น้องจ้ะไม่ต้องกลับเนาะจ้ะมีอยู่ที่สามเจ็ด สามหนึ่ง สามสาม หกเจ็ด หกหนึ่ง หกสาม เก้าเจ็ด เก้าหนึ่งและเก้าสามพี่น้อง อันนี้คือแนวทางสองตัวล่าง จากแนวทางของแอดวิรัตเนาะค่ะอ่ะมากระจวดจาดฟาดเบิ่มได้เป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อ่าชนเด่นล่างแนวทางของแอดนั่นเนาะค่ะ ชนอยู่ที่งวดที่แล้ว ชนอยู่ที่เจ็ดกับเก้ามาเก้าเนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้ชนอยู่ที่ห้ากับเจ็ดว่าสั่นพี่น้อง แนวทางล่างเนาะค่ะเนาะห้ากับเจ็ดแนวทางของแอดนั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า เบิงแนวทางสรุปมาสรุปให้เนาะจ้ะ มาปิดท้ายด้วยแนวทางสรุปสองตัวล่างแอดนั่นเนาะจ้ะ งวดที่แล้วสี่คู่เขาเก่าๆเนาะพี่น้อง งวดนี้ศูนย์ห้า หนึ่งห้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด ทายชอบก็สิชอบศูนย์ห้ากับหนึ่งห้าเนาะค่ะ อ่ะว่าไปตามสูตรพี่น้องจ้ามักจวดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ยายยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคนเด้อจ้าว่าจาใดที่ยายไพ่เว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพ่อ่านตัวเลขผิดพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า